ตัดตัด
เฮ้ย แย่แล้วแย่แล้วลืม
อะไรอะไรอะไร
ลืม point ลืม point
เฮ้ยเราเป็นฝั่ง defense เราเป็นฝั่ง
เราเป็น
defense
เราเป็นทีเฟน
ต้องแล้วคุณต้องเล่นฮิวคุณต้องอย่าแข่งผมอีกนะ ถ้าผมตายเดี๋ยวผมต้องหยิบอะไรมาก็ได้
มีหนูครับหนูก็มีแท้งเป็นหนูกับหอก
ผมหยิบอะไรมาก็ได้ แต่ผมหยิบเมอร์ซี่มาแล้ว
เปอร์ไม่มี hook แล้ว Reaper ไม่มี hook แล้ว
เฮ้ย นี่เจมเทพดุมฟิต
โอ้โหเออขอบคุณครับ
อ้าว
ไม่ได้ ชุบได้ไหม
ไม่คือมัน
ผมปุ๊บตายปั๊บ
ไม่ได้
มันมัน
คำสาป
ยุก
ซ้อนกัน
อ๋อโอเค ถอยมา
ซ้อนกัน
กูฮับกูฮับ
ถอยมาถอยมาถอยมา
ผมโล
ยิวอยู่ผมยิวอยู่ผมยิวอยู่ผมยิวอยู่จริงๆไม่ได้แก
นิวใคร
ออนอาคอย
ไว้ใจใครไม่ได้แล้วตอนนี้
คุณนัท
เออฮิวอยู่แหละแต่ไม่ผม ฮิวอยู่จริงๆแต่ไม่ใช่ผม
คุณจะมันรู้ทันผม
<laughs>
เราไม่โดนซ้ำสองบ่อยๆหรอกครับเราจะโดนแต่มุกใหม่ๆ
เราจะโดนทุกรอบ
เราจะโดนทุกรอบแล้วมุกมันจะไม่ซ้ำกัน
<laughs>
อย่างนาโนเมื่อกี้ก็มุกใหม่
อยู่สะพานบอกหน่อยนะครับ
มดทรยิต
ไอ้ตรงสะพานมี Reaper มีเอ้ยไม่ใช่มี
โอ้ยหมู
โอ้ยโอ้ย ผมชุบผมชุบผมชุบ
ขอบคุณครับ
เอ้ยไฟไฟไหม้
เออรอบนี้เขาไม่แกล้งผมรอบนี้เขาเอินครับเขาเอาความไว้ใจ
เกือบละ เราต้องเรียกเรียกศรัทธาคืนมาก่อน
ไปพี่อาโต้
เออหมูฮุกไม่โดน หมูติดรีเฟก
เออ
เอ้ยอันนั้นมันอัน
เออ
ดูฟิตมาดู
ติเหรอ
เออดุมดุมดุม
ฟิตเข้า
ดูโลดูโลดูดูตาย
ดูม่วงดูม่วงดูม่วง
ดูม่วงโล
ดูตาย
เดี๋ยวผมยิวคุณเปรี้ยวอยู่ เมียนติ
จะได้ดาบแล้ว
เฮ้ย ตอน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 
ช้างผมอีกแล้วขอดาโดนได้ปะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยผมไปช่วยพูดด้วยอ้าวชิบหาย
ครับ
อันติเยอะไปแล้ว
แล้วมันหายไปไหนกันหมด
เออ
เออ
มันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้
เอาแล้ว ผมยิวอยู่ผมยิวอยู่ผมยิวอยู่
อุ้ย
นาโนสู้
ซิกมาซิกมา
เออไอ้ข้างหลัง
โอ้โหลาลาลอย ตายจ้ะอุ้ยรอดรอด
ลอย เหี้ย
ตรงครับ รอดรอดรอด โอ้โห
เจไม่มีเลือดเออ
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
<laughs>
เฮ้ยหมูฮุกละหมูฮุกละ ดุมพิษดุมพิษ
หมูหุกหมูหุก
ตะกิวถอยไปละมันน่าจะไป reset cooldown
ได้
เฮ้ยคนใต้ว่ะ
โอ้ยโอ้ว้าวโอ้
โอ้ยบินมาบินไป
คนใต้ด้วย
ตายจ้าโอ้ยมง
อยู่ผมยิว
เฮ้ยหมูหมู
เอ้ยอาโต้บายผมยิวซะดีๆ
บ๊อบมาแล้วเอ้าบ๊อบ
อุ้ยผมต่อยให้ผมต่อยผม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 ขอขอขอไปเลย
ทำไป
ที่ว่า
ผมโดนลุมผมไม่รอด
เออ
ฝากลูกเมียข้าด้วย เอ๊ะ เอ้ย
ไปตื่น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 
ขอบคุณครับ
มีเรื่องแล้ว
โอ้โห
เฮียเจเจอย่าเพิ่งตายเจแข็งใจไว้
มันขึ้น มันขึ้นเราลงมันขึ้นเราลง
เออสวยเจ
เออ
อุ้ยเหี้ย
อุ้ยบัชชั่น
เอาแตก ไงล่ะ แบบไม่ยั้งอ่ะ
รีเฟก เฮ้ย หมูหมูหมู
มูมู หมูใต้หมูใต้
ไม่ไหวละ
เอ๊ะ
เออ
พี่อยู่อยู่พี่อยู่อยู่
เออคอมโบ
พี่อยู่อยู่
สวยสวย
โอ้โหมันหลับ
ต่อยกันเป็นระบบ
เจรับไม่เป็นไรพี่อยู่อยู่เจพี่อยู่อยู่
ไปด้วยผมโดนแช่แข็งหน้าบ้าน
เฮียโต
ลา
เออ
เฮียโตไปนะ
ก่อย
เออ นะผมผมฝากทุกคนฮิวก่อนนะ
ตอนแรกกะจะคอมโบกันด้วย
อุ้ย ปลา
อ้าวเอาฟาร่ามามึงมานี่
ตึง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 
เฮ้ย
เลย
ตึงตึงมี
ตึง
เฮ้ยเขา
เรื่องแล้วเฮ้ยคุณต้องยอดนักทุบ
โอ้ยมันส่งผมกลับบ้านด้วยดูดิผมได้กลับมาเนี่ย
แล้วใครอยู่ตรงนั้นได้เจ
ผมไม่ได้โดดกลับมานะ
ผมขึ้นไฮเกา
ต้องเอาฟาร่ามา
กูขึ้นมึงดึง
เอ้ย เฮ้ยฟาร่าฟาร่าไล่ยิงผม
ไอ้ยะ
ปาลาตาย
ผมผมฮิวอยู่ผมฮิวอยู่
ผมมีดาบผมมีดาบ
ผมฮิวอยู่ ผมฮิวอยู่แต่ว่าผมโดนอันติ
เออ ฝากลูกเมียข้าด้วย เฮ้ย
ผมฮิวอยู่อาโต้ผมฮิวอยู่
สวย หิวจริงหิวจริง
รอบนี้เขาฮิวจริงรอบนี้เขาฮิวจริง ไอเอาเมยโอเคเอาเมยตาย
เอ้ย
โอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยรอบนี้เขาฮิวจริงรอบนี้เขาไม่แกล้งผมอ่ะเหลือเชื่อ
เฮ้ย ช่วยยืนหน้ากระดานหน่อยได้ไหมครับทำภาพปก <laughs> เวลานี้เนี่ยนะ
อะไรเนี่ยเดี๋ยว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 
ไม่ใช่เวลาที่จะมายืนกันอย่างนี้นะ
เพิ่งดูพี่เบมาอินอิน
ฟาร่าฟาร่า หนึ่งขอขอฮิวคุณช้างก่อน เลือดเหลือครึ่ง
เฮ้ยมีคนจะเรียกคุณทักเขาเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เร็วจัดจัด
เอะ
บึ้ม
อุ้ย
ไปไปด้วย
ปาลาเจ็บปาลาเจ็บ
ไป
ปล่อยของ
เจพี่ฮิวอยู่
อุ้ยซาเลียมันเรืองแสงเลยระวังเจ๊
โอ้โห
เออเฮือ
ตึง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 
สวยง
ตึงมี
เออ
าม
เรื่องแล้วตึงตึงมีเรื่องแล้วไปแล้ว
ตื่นกัน ลืมไป ลืมไปว่าไม่รู้เขาจะนั่นไหมเราพิมพ์ชีตังเอโป้งรวยเขาจะโกรธไหม
โอ้ยฝัน เฮ้ยอย่าเลยอย่าเลย
เออ
เฮ้ย
เอ้ย
มีความซ่า
เครดิตผมเครดิตผม หยอกหยอกหยอกไม่มีหรอก
เดี๋ยวบอกแล้วผมฮิวอยู่มีชื่อผม
เออเออไปไปไปเลยหนึ่งไปแล้วสอง
เออเออ
เดี๋ยวเรามีชื่อผม
อ้อมก็ได้ใช่ไหม
เข้าไปแล้วก็ลืมว่ามันเป็นเหมยแทบจะร้องขอชีวิต
ไม่ต้องห่วงพี่พี่ไม่ได้ไปคนเดียวไง
<laughs> แต่ก็เกือบตายอ่ะ เหมยเกือบตายไม่แกนี่แหละ
ลูกตัวโดนอะไรวะ
แกงหม้อใหญ่
โดนกระสุนลูกซองออกจากมือผมไปอย่างละนัดโลทั้งนั้นเลย
<laughs>
ใช่แต่ทั้งหมดแล้วสุดท้ายมันอยู่ในดาบพี่ยังไงล่ะ
พอ พอใช้เครื่องนี้แล้วชาร์จแบตว่าสิบปีเต็มไม่กินกับการชาร์จไวขนาดนี้
โหชาร์จไวมาก
โอ้ ของเสี่ยวมี่นี่
ก็ชาร์จร้อยยี่สิบวัตต์นะครับ